โอ้ยป้าสวยสุดสวยภาคสองมันบ่เนี่ย สุดสวย
เมียบ้านก็บ่ได้เมื่อ
โอ้
สองมื้อแล้วเด้นี่ ผัวหนูเลยสิจม
โอ้ย sorry
คุ้มแขนเงินอยู่ไปผมจะไปเศร้า
ดี
จ้า
เอาแค่ออกไปทำบุญ โทรบอกผัวไปล่ะ
แก โทรบอกมาแล้ว
เดี๋ยว
แค่สบายเหมือนกันแล้วอยู่
ป้าดโอ้ยภาคสองป้าดสวยคือจับเถอะ
จ้าเถอะวะ
ว้ากระเป๋าอีหยังนั่นเนี่ยโอ้ยงามเนาะขอบ่ได้ติ
ก็สิขอเขาซื้อมาต้องแพงเฮ็ดงานตั้งเมื่อย
เงินแต่ละเดือนคือบ่เหลือเนาะสวยเนาะ
เหลือราคา
ป้าดซื้อทั้งกระเป๋า เอ้าสวย
ยัง
เด็กป่านนี้นี่ก็มาใส่แว่นตาสีดำนำบัดเนี่ย
โอ้หนูอยากหนูลืมหนูสิเมื่อบ้าน
โอ้เตรียมตัวแม่นบ่
เตรียมตัวสิเมื่อบ้านแล้วเก็บเงินสั่น
เอาเอาเอาเดี๋ยวอย่าเฝ้า อีหยังแว่นตาอันใดเนี่ย
จากกุชชี่ค่ะ
แน่ใจติใส่เบิ่งบ่
กุชชี่ค่ะผัวซื้อให้ งามมา
งามแต่ว่า
ให้จานดูเด้อ
โอ้ อีจาละเนาะ เต
ผัวซื้อให้ต้อง600ไม่อยากจะพูด
เตรียมตัว
เฮ็ดเสียบ่ได้เด้เดี๋ยวมัน
สิโดนแม่นบ่
เดี๋ยวผัวด่าเลยเฮ็ดเสีย
คักเนาะ ปาดเถอะ เอา เสียก็งาม เนี่ย
เสื้อนุ่มไปซื้อมาจากเอาเลทเมื่อวานเองครับว่ะ
อ๋อที่เข้าไปเมื่อวานนี่เหรอโอ้ยงามอ่ะสวย
จ้า
อุ้ยลาคอตตัวนี้หอยหลอด
ราคาแล้วเนาะ ซื้อมาตัวละ89 ดอล
ซื้อมาจากตัวซื้อมาใส่เฮ็ดงานโดยเฉพาะนี่นะโอ้ยเพื่อความแน่ใจมันแม่นอีหลีตัวเลย
แม่นหรอบ่
โอ้นี่ก็ลาคอตโอ้
จับเบิ่งทำไมเพราะมันของปลอมนะคะของแท้
ยหอยหลอดเลย
เบิ่งผ่ามันโลด
โอ้ my god เข็มขัดของเธอกับลุยวิกตองโอ้ยอยากประจานพนักงานร้านนี้เด้ เอารองเท้าแล้วนะหัวจะเท่าไหม รองเท้ายัง
รองเท้า เดี๋ยวฉันกับบาน่านะคะ
โอ้
ฝุ่นฝุ่น้
ยโอ
ลืมใส่ถุงเท้าไม่เฝ้า
เดี๋ยว
จ้า
โอ้ ป้า
เขาไม่ใส่เดี๋ยวเขาซ้ำมือเขาไม่ใส่ถุงเท้า
แม่นวะซ้ำเหมือนวะ
แค่สองมือเราก็ได้เคืองอยู่
เอาทำบุญอย่าจมมันจะบ่ได้บุญ
เศร้าจมกระไดสันขอโทษค่ะ
คนผู้ดีผู้งาม
รักเลยป่ะนี่
ฮะ โอ้โอ้อย่าเถอะบ่เห็นบ่เน้นหยังก่อนล่ะ
นี่หยัง
เน้นหยังก่อนที่โดนอัน เน้นค่ำติ
จักเด้อบ่ได้เบิ่ง
เอาที่โดนยักยอกนำอยู่ซุมื้อนี่แหม
เอาติ
เน้นหยังเน้นค่ำบ่ฮึ
จักมันไปเบิ่งข่าว
เหรอ มีไปทำบุญเนาะ มาซอยกันทำบุญเด้อ น้องหมูเธอตัวใหญ่อยู่เด้เนาะสวยเนาะ
ใหญ่ระเบิดเต็มเลย แต่ว่าล้น
สิไปเดือนไหนก่อนนี่สวย
November ค่ะ
November วันที่เท่าไหร่คะ
วันที่ 9
ว้าว
เอาเสาลงหลุม
เสาลงหลุมวันที่ 9ใช่ไหม
อย่าลืมนะคะ อำเภอสีชมพู บ้านหยัง
ซำจำปา
นั่นแหละ ขอนแก่นค่ะ
จ้า
หนูก็ไม่รู้จักหรอกนะขอนแก่นนะ หนูเป็นคนกรุงเทพ
โอ้ยมันขาด
ผมก็ขาดเด็กจ้า
ก็ดึงขาดหลายใบแล้วได้สวย
เอาขาดกับไปธนาคารมันต่อเอา
บ่ แสดงว่าโมโหบ่ได้กลับบ้านบ่เนี่ย
ข้าวเนาะ ผู้ใดน่ะไม่กอดหลายแท้
แฟนเธอนั่นล่ะมาแต่ละเทียแต่ละเทียนี่ทิปหนักขนาดเลย
ป้าโถ40พุ่นเนี่ยย่ายนี่
สาธุ เอาโชคดีสาธุอนุโมทนาด้วยนะ
มันก็บ่ให้ทิปหนูเหรอ
ไป
มันก็ไม่หยอดลงนี่หมด
เอาเขาหยอดลงนี่เขาก็ให้ทิปเธออยู่นี่ 15% เนาะสู
หนูได้หลายปานนี้อยู่หว่า
เธอได้หลายกว่านี้
ขนาดคือเดือนเดียวเนี่ยนี่
Yes
ป้าโถ
เอาสวย
ยัง
เธอบ่ต้องเอาทิปเธอมาเก็บไว้ในนี่เบิดเธอได้หลายกว่านี้ได้สวย
เดือนที่เราจะได้หลายปานนี้บ่
แต่ประมาณนี้ละ
ประมาณนี้บ่
คือหน่อยก็ดีวะจ้อยหนึ่งอะเนาะ
จากเดือนที่แล้วบ่ได้แค่แต่หนาหนูบ่แค่แล้ว หนูเมื่อย
เอา
หนูขอ
แค่เนี่ยผู้ใดบ่แค่เดี๋ยวนี้เธอบ่แค่ผู้ใดสิแค่ให้ เดือนที่แล้วพี่แค่เดือนนี้เธอแค่เดือนหน้าก็แค่อีกเนาะ
คนนะ
ในมันขาด
บ่ขาดจ้า
เฮ็ดขาดไปหาหกใบแล้วได้เธอน่ะ
เอาเห็ดขาดกระทิมใส่หนีตัว
ทิมใส่ใส่
ทิมใส่ ถ้ามันขาดว่าถ้ามันขาดบ่เอา เขาว่า
ทิมใส่ในกระเป๋าใบเนี่ย กระเป๋าใบแพงๆนี่ยังได้ใบครับยังได้เงินขาดอยู่ติ
เงินขาดก็เอาแล้วเนาะ
เอาติ
เขาว่าเขาไปทำบุญเงินขาด
อ๋อ
ให้หนูซะ
อาจารย์
เข้าทายตอบเมื่อยเหรอ
เมื่อยบ่
เออมื้อรุ่นจะมาทายต่อ
กลับบ้าน มื้อรุ่นบ่ท่านเบิดบ่
เออพันในหมดเหลืออยู่บ่
เอา say good night ส่งจูบ
บ๊ายบายค่ะ
ส่งจูบ